สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจาก ไอ ดี Camfrog ไอ ดี เมทินีนะคะ ที่ขายกล้องเปลี่ยนสีผมนะคะ โอเกอร์รุ่น หนึ่งเจ็ดเจ็ด ค่ะ เออ ขออธิบายหน่อยนะคะ คือมียูทถามมาเยอะมากและเอ็มมาเยอะมากว่า เออ กล้อง หนึ่งเจ็ดเจ็ด เนี่ยมันเป็นกล้องธรรมดา เออ แล้วเป็น เป็นกล้องเทพได้ยังไง ก็บอกแล้วว่ากล้องนี้มันเป็นกล้องดัดแปลงนะคะ เราเอามาโมอีกทีนึงเพื่อให้มันเป็นอินฟราเรดนะคะ แล้วก็ตอนกลางวันนี่คือมันจะขึ้นกับดวงอาทิตย์ เราไม่ต้องใช้ไฟส้ม แต่ถ้าคือตอนกลางคืนนี่ต้องมีไฟส้มช่วย เข้าใจไหมคะทุกคน ถ้าทุกคนบอกว่าเออไปซื้อมาแล้วไม่เห็นมันเป็นอินฟราเรดเลย ก็คุณซื้อกับใครก็ถามคนนั้นนะคะ ส่วนแม่ค้าเจ้านี้คือกล้องเอามาประดิษฐ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ฟังกันด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องถามมันเยอะค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าแม่ค้าเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนเข้ามาแล้วนะคะ ของจะส่งรวดเร็วค่ะ หนึ่งถึงสอง วันถึงแน่นอนค่ะ ไม่มีเบี้ยวไม่มีโกงค่ะ สินค้าราคาถูกค่ะ